ผมฟูแล้วตอนนี้ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ พี่คำพี่โอ รสนิยมต่างกันเหลือเกิน ดูดีกันได้เสมอ สวยน่ารักมากขอบคุณค่ะ หยุดยาวไปไหนกันคะทุกคน เอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับใจชมนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามไลน์นะคะ อืม อุปกรณ์ร้อนเกินไปอะไรอ่ะขอบคุณใจส้มค่ะ ขอบคุณพี่สามารถนะคะ โทรศัพท์หนูร้อนเกินไปเขาบอก แป๊บหนึ่งนะทุกคน แป๊บหนึ่ง สวัสดีนะคะทุกคน เน็ตหนูดีหรือเปล่าอ่ะ ขอบคุณใจส้มค่ะ น่ารักมาก พี่ชื่ออะตอมใช่ไหม สวัสดีพี่บิ๊กแอด ขอบคุณค่ะพี่อะตอม ขอบคุณค่ะ พี่ชื่ออะตอมหรือเปล่าอ่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ให้กำลังใจหนู ใช่งับ อ๋อ อายุเท่าไหร่คะ ไม่เจอกันนานน่ารักขึ้นนะครับ เพราะว่าหนูใช้ฟิลเตอร์แล้วก็วันนี้ยังไม่ได้ลบหน้าออกค่ะพี่บิ๊กแอส พรุ่งนี้สามสิบเอ็ดอ๋อ Happy Birthday ล่วงหน้านะคะ เดี๋ยวร้องเพลง Happy Birthday ได้ Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you พี่อะตอมค่ะ พี่ต้นหน้าจังเลย ขอบคุณนะ หน้าใสเหมือนเด็กเลย เพราะว่าฟิลเตอร์ จริงๆหน้าแก่ ขอให้พี่อะตอมมีความสุขประสบความสำเร็จทุกอย่างในชีวิตเลยนะคะ เอ้ย ถ้ากล้องหนูมันค้างบอกด้วยนะ แล้วพี่อายุเท่าไหร่ครับ ยี่สิบแปดค่ะ หน้าอาจจะแบบไปไกลนะ แต่ที่จริงยังยี่สิบแปดยังไม่สามสิบเลย ขอบคุณที่ติดตามทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเลย หน้าเด็กอยู่นะ ตัวจริงหน้าแก่กว่านี้อีก นึกว่ายี่สิบสี่ยี่สิบห้าโอ้ย กล้องหนูมันค้างๆไหมอะ แต่ว่าเป็นคนอ้วนที่ อ้วนค่ะ วันนี้แม่หมีเหนื่อยไหม เหนื่อยอยู่ค่ะ ดูตาสิ สวยสามสิบบวก อืม ยังไม่ถึงสามสิบ งอนละ